สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางลาวพัฒนา ลงให้คือเก้าเนาะค่ะเนาะบ่ว่าเลขจะเข้าหรือว่าจะหลุดก็ลงให้คือเก้าเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันงวดนี้ มีสูตรใดเข้าสูตรใดหลุดสามสูตรสี่สูตรที่ลงให้ไปเนาะ สูตรนี้ ตัวเด่นเข้าแค่ตัวเด่นนะ เด่นแปดกับสี่ แต่จับคู่นี้บ่เข้าเด้อค่ะ จับคู่หลุด แต้ม เลขออก ศูนย์ศูนย์แปดหก เข้าแต้มศูนย์กับแต้มสี่แต่แต้มนี่ยังบ่หลุดเด้อค่ะแต้มนี่แต้มศูนย์นี่เข้าแต้มสี่ <coughs> บนออกแปดหกนี่หลุด มันเข้าแต้มล่างเนาะแต้มสี่แต่เลขของเฮามันบ่มีนะสิ ศูนย์ศูนย์ มันเลยบ่ได้ นี่นี่ส่งตัวล่างนี่ก็ หกแปดนี่ก็เข้า เข้าบนนะแต่เข้าตัวกลับเนาะล่างนี่บ่เข้าล่างเพราะว่าล่างมันออกศูนย์ศูนย์เนาะ อันนี้ก็คือตัวเจาะตัวเน้นให้เนาะมาเบิ่งสูตรนี่ แต่สูตรนี้เข้าด้วยค่ะสูตรนี้สูตรนี้ตามต่อเนาะสูตรนี้มันเข้า นี่เข้าตรงนี้ แปดหก งวดที่ผ่านมาก็เข้าสี่สี่เนาะ งวดนี้บุรุษก็ตามงวดเออสูตรนี้บุรุษก็ตามสูตรนี่แหละจ้ะพี่น้อง แปดเจ็ด บ่ฮู้ว่างวดนี้จะเข้าหรือว่าจะหลุดเด้อค่ะ สูตรนี้มีหกชุดเนาะมีแปดสี่แปดห้าแปดหกก็เข้าแปดหก เข้าแปดหกเลขออกศูนย์ศูนย์แปดหกเข้าตรงนี้ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเข้าตรงนี้เดี๋ยวสูตรนี้มาตามต่อเนาะ เดี๋ยวตามต่อเลยสูตรนี้ สูตรนี้ก็จะ ตามต่อเลย ตามต่อเลยสูตรนี้ ตามสูตรที่เข้าเนาะค่ะเนาะ พัฒนางวดวันที่ วันพุธที่ยี่สิบสองเนาะ เดือนหนึ่งหกแปดอ่ะ เลขออก สองแปดสอง แปดสองศูนย์ศูนย์ แปดหก แสนบวกหน่วยบวกห้า ก็จะเป็น แปดบวกหกได้สี่บวกห้าได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์ หมื่นพันสิบบวกเก้า สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สอง แล้วก็สาม งวดนี้ นำมาดูกันจะเข้าหรือว่าจะหลุดจะเดินต่อไหม จะเดินต่อไหม ก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม มีแค่นี้นะทุกคน อันนี้มีแค่นี้ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือสูตรที่เข้าเด้อค่ะ ตามสูตรนี้เนาะ ตามสูตรนี้ ตามสูตรที่เข้า อันนี้มาเบิ่งสูตรนี้ สูตรนี้หลุด สูตรนี้บ่เข้า สูตรนี้ค่ะ สูตรนี้บ่เข้า สูตรนี้หลุด ลอง ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะว่ามันจะหลุดต่อเนื่องหรือว่าจะเข้าสูตรนี้ ลองเฮ็ดเบิ่ง คือแปด ศูนย์บวกแปด บวกหนึ่ง เท่ากับ เก้า เก้าบวกสอง เก้าบวกหนึ่ง ก็ได้ศูนย์ เอ้า ได้ตัวเดียวกันได้แล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย ได้ตัวเดียวกัน เอามาเบิ่งสูตรที่สอง ร้อย บวกสิบสองครั้ง บวกหนึ่งบวกเก้า ร้อยบวกสิบสองครั้ง ร้อยบวกสิบสองครั้ง สองแปดสิบหก แล้วก็ บวก หน่วยบวกเก้า หน่วยก็คือหก แล้วก็บวกเก้า หกบวกหกได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง บวกสาม ได้สี่ บวกสองได้หก ส่วนแค่หนึ่งสูตรนี้เนาะ อันนี้ส่วนหนึ่ง ก็ลองมาจับคู่เบิ่งเนาะ สูตรนี้เพื่อว่ามันสิเข้าต่อ หรือว่าสิหลุดต่อ ก็ลองมาเบิ่งกันเนาะ จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เอาเขียนผิดเด้อค่ะ อันนี้มันจะเป็นเก้าหนึ่งเนาะ เก้าหนึ่ง อันนี้ ตัดออกเขียนผิด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก อืม สองสูตร อันนี้สูตรนี้รุดเด้อสูตรนี้งวดที่ผ่านมารุดสูตรนี้เข้างวดที่ผ่านมาสูตรนี้เข้าสูตรนี้รุดก็ลอง อันนั้นเบิ่งเนาะลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะจะเข้าหรือว่าจะรุดต่อ ถ้ามักก็เอาบ่มักก็ให้หยุดเลื่อนผ่านเด้อค่ะ สองสูตรโซนกัน สองสูตรนี้มันโซนกันที่เก้ากับศูนย์กับหนึ่ง ก็โซนแค่นี้มันถ้าตัวโซนเนาะมีศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สามอันนี้ศูนย์สี่ศูนย์หก ชนกันแค่สองห่างนะ เก้าหนึ่ง แค่นี้ แต่ถ้าเอาเลขเด่นมาใส่เนี่ย จะมีศูนย์นะทุกคน ไม่รู้จะศูนย์ไหนนะ จะมีศูนย์นะ จะมีศูนย์กับสามนะเลขเด่นของเราจะมีศูนย์กับสาม ถ้าศูนย์มาสูตรนี้จะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หก แต่ถ้าสูตรนี้ถ้าศูนย์สามนี่มาเพราะว่ามันไม่มีแปดเนาะแปดของเราไม่มีแค่สามกับศูนย์สูตรนี้มีแค่สามกับศูนย์ ถ้าศูนย์มาทางนี้ก็จะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามถ้าสามมาก็จะมีเก้าสามศูนย์สามสองหางเพราะแปดไม่มี ตามนี้นะคะทุกคน ใครจะเอาแต้มเอาแต้มบ่ค่ะ เอาแต้มตัดบ่ แต้มนี่ก็ มันจะเลขเด่นของเรามันจะเด่นศูนย์กับสามนะงวดนี้อ่ะ เด่น เด่นศูนย์แล้วก็สาม เด่นศูนย์กับสามนะ ศูนย์กับสามแต้ม แต้มใครจะเอาแต้ม แต้มนี่ สี่ห้า หกเจ็ดแปด สองสี่หกแปด แต้มสี่ อันนี้แต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามโอ้ไม่เข้าแต้มเลยเด้อค่ะทุกคนสูตรนี้ไม่เข้าแต้มเลยนะถ้าเอาแต้มมาตัด สูตรนี้ แต้มสาม แต้มห้าเออตัวนี้เข้าแต้มตัวนี้อ่ะเก้าหกนี่เข้าแต้มเข้าแต้มห้า แต้มห้าแต้มหก แต้มสี่ แค่นี้สูตรนี้ถ้าแต้มมาตัดนะจะมีศูนย์สี่ศูนย์หก เก้าหกแต่สูตรนี้ไม่เข้าแต้มสูตรนี้งวดที่ผ่านมานี่เข้าสูตรนี้งวดที่ผ่านมานี้หลุด สองสูตรนี้มักสูตรใดก็ให้เลือกเอาเด้อค่ะ วันนี้ก็จะลงให้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาลงให้อีกหลักร้อยนะทุกคนหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย จะเอาหลักร้อยให้ดู สามสูตรโซนหลักร้อย หลักร้อยสามสูตร สูตรนี้ได้หกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าสองแปดศูนย์สองห้าแปดศูนย์สองสี่ห้าศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดสามสูตรนะสามสูตรนี้จะซนที่สองตัวเดียว จะซนที่สองสามสูตร สามสูตรจะซนแค่สอง ถ้าเอาสามสูตรนี้ ซนน่ะมันจะซนแค่สองตัวเดียวทีนี้ถ้าสองสูตรนี้ ซนมันจะซนเยอะมันจะซนศูนย์ แปดศูนย์สองห้า เออ ไม่ใช่ละ สองสูตรนี้ซนจะซนศูนย์สองสี่ห้า ซนศูนย์สองสี่ห้าสองสูตรนี้ซนนะ แต่ถ้าสูตรนี้จะซนเจ็ด จะมีเจ็ดอยู่ด้วยเจ็ดกับสอง แต่ว่าสูตรนี้ไม่มีเจ็ด สูตรนี้มีเจ็ดกับสอง สูตรนี้ไม่มีเจ็ด นี่แหละ ให้เลือกเอาเด้อ ผู้ใดมากหลักร้อยถ้าจะจับใส่สามตู่เนาะ มีสอง สองนี้เด่นสุด รองก็คือ เจ็ด สี่ห้า ถ้าผู้ใดสิเอาหลักร้อย หลักร้อยนะ เด่น ร้อยเด่นสอง รอง รองสี่ ห้าเจ็ด ใครจะเอาหลักร้อย ก็ตามนี้นะคะ มากระจัดคัดกระผ่านเด้อค่ะระหว่างสองสูตรนี้มักสูตรใดก็ให้เลือกเอา ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม บอกก่อนนะคะตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคนงวดที่ผ่านมาเข้างวดนี้อาจจะหลุดก็ได้นะ สูตรนี้งวดที่ผ่านมานี่หลุดงวดนี้อาจจะเข้าก็ได้ ระหว่างสองสูตรนี้ให้เลือกเอา ถ้าผู้ใด เลือกหางใดก็ขอให้ถือขอให้ได้ขอให้เฮงขอให้ปังเนาะค่ะเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาลงให้อีกคลิปหนึ่งนะ จะจับสองตัวหรือว่าสามจะจับสามตัวบนให้ด้วย ถ้ามีเวลานะ ถ้าไม่มีเวลาก็เอาแค่นี้ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุด เอาแค่นี้แหละ นะ ตามนี้จ้ะ อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ มักชอบตัวใดก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์มาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงอรุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ